ผมคิดว่าเหมือนมีควายระหว่างทางมองดูแล้ว
ที่จอดรถใหญ่มาก มีรถมารับด้วย มีสองโรงจอดรถนะครับ
ช่วยครับ
ครับใช่ครับ
พร้อมครับลูกค้าเช็คอินผู้ใหญ่2เด็ก1ครับ
ที่อันนี้เขาเป็น
มองเห็น
ขายวัสดุก่อสร้างมาก่อนมาครับ
ใช่ครับใช่ครับเมื่อก่อนจะเป็นโรงเลื่อยโรงไม้ครับ
อ๋อ อ๋อเป็นโรงเลื่อยโรงไม้
ใช่ครับแล้วตอนนี้จะเป็นรุ่นพ่อที่ทำเป็นโรงเลื่อยแต่ตอนนี้รุ่นพ่อไม่ทำแล้ว
อ่า ก็เป็นรุ่นลูกอ๋อ
ก็จะเป็นรุ่นลูก โรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็ซูชิอาหารญี่ปุ่นอยู่ข้างใน
ถ้างั้นตอนเย็นก็ซูชิอะไรนี่ก็เปิด
เปิดครับเปิดครับเปิดครับเปิดตั้งแต่
โอเค
11:30 ครับวันเสาร์อาทิตย์เปิด 11 โมง
อืม
ร้านอาหารอยู่ข้างในร้านกาแฟจะอยู่ขวา
อยู่ตรงนี้นะอ๋อข้างในมีคาเฟ่ข้าง
ไปกันเล
แต่สามารถใช่ครับ
ในด้วย
ย
คาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารแล้วก็โรงแรมที่พักแต่สามารถเดินถึงได้หมดเลยครับลูกค้า
อืม
ก็จะมีควายระหว่าง
อืม
หรือจะไปซูชิให้รถกอล์ฟไปรับไปส่งได้ที่ซูชิ
ทางนะ
อ๋อข้างหน้านู่นนะฮะเออ
ครับผม ใช่ครับผม ช่วงบ่ายๆจะร้อนหน่อยครับ
กว้างนะเนี่ย
ใช่ครับประมาณ25ไร่
โอ้
จากข้างหน้าถึงข้างในนี่ครับ
ครับนี่ติดแม่น้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงแล้ว
ติดแม่น้ำจะเป็นร้านกาแฟกับร้านอาหารที่ติดแม่น้ำ
อืมเดี๋ยวต้องลองไปชิมดู
สั้นแค่นี้เอง
แหม
ครับเชิญครับเชิญครับ
สั้นแค่นี้เดินมาเองไหมล่ะ
โอ้โห เดินมา ระหว่างทางเขาบอกว่า
เดินมา โอ้ย ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไปพักนะ
ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมกันแล้วครับผมคิดว่าเหมือนมีควายระหว่างทางมองดูแล้ว ไม่มีแท่น ฟ้า
มีใส่บาตร
ใส่บาตร
7 โมงมีพระมา7 โมงเช้า แล้วก็มีชุดใส่บาตรให้ ห้องละ1ชุด
คอควาย
วันนี้เราเสริมเตียงด้วยนะครับเสริมเตียงด้วยสำหรับเด็กที่ ชอบตกเตียงนะฮะ
วันนี้ผมได้มีควายด้วย ห้องน้ำมันก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนสไตล์แบบเหมือนสไตล์สมัยก่อนอะ
โอ้อ่างนี่ดูอ่างล้างมือสวยงามอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับสามารถ
ไหน ห้องน้ำแบบสวย
มี rain shower มีฝักบัว
Yeah, beware mosquito.
อ้าวระวังยุงนะครับที่นี่ยุงเยอะนิดนึงเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเป็นสวนเยอะนะครับ
โอ้มาโอ้มีอะไรน่ะ มีโอ่งด้วย
พร้อมสนใจจะมาอาบน้ำข้างนอกไหมข้างนอกก็จะเป็นแบบ open air
ไม่อยากอาบน้ำตรงนี้กลัวยุงกัด
ตรงนี้ก็ดีมากเลยสำหรับเผื่อว่าจะตากชุดว่ายน้ำนะครับ พร้อมให้คะแนนที่นี่เท่าไหร่ครับ
10 เต็ม 10
แล้วเราจะไปเล่นน้ำกันหรือยัง
ไปกันเลย
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ก็สระว่ายน้ำไง
ออกทางนี้เหรอ
ทางนี้ก็ได้
อ้าวเจอเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไวมาก
Good idea
แต่ว่าเราต้องเบาๆหน่อยนะเพราะว่ามีคนพักผ่อนอยู่โอเค
ทำได้ไงเนี่ยซีเรียส
<laughs>
คืออะไร
โดนแม่ดุอะดิ <laughs> นี่ไงนี่ไงวิ่งหนีแม่โดนแม่ดุ
หรือเขาอาจจะวิ่งเล่นก็ได้
โดนพ่อดุหรือโดนแม่ดุนู่นแม่อยู่นู่น
หรือว่าวิ่งเล่น
เออก็ตัวนี้เป็นพ่อไง
โดนพ่อดุ หรือว่าเล่นกับพ่ออยู่
เล่นกับพ่อเฉยๆ
สบายดีไหม คนนี้ไว้ทำอะไร
ให้ควายนอน
ให้ควายมานอนมาแช่ควายชอบอยู่กับน้ำกับโคลนแบบนี้ แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็จะเดินตามทางแล้วก็มาอยู่ในคอก <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก เย็นแล้วครับ เริ่มหิวแล้ว วันนี้พร้อมจะกินอะไรดี
ไม่รู้
ซูชิแฟคทอรี่ไหม ที่นี่เขามีร้านซูชิอร่อยๆด้วย เดี๋ยวเราไปลองกินกัน โอเค
โอเค